ชูมือบังไหม นี่ <laughs> เดี๋ยวจะนึกว่าผมกำลัง
เสียวเหมือนกันนะคะ
โอ้โหสุดยอดครับ
<laughs> ลองทดสอบนะคะ ในระบบ Active Parking Assist นะคะ
เราจะจอดด้านซ้ายใช่ไหม
กดปุ่มก่อนใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ครับกด
หาที่จอดรถให้ตอนนี้
ใช่ครับผม
กดปุ่มนี้นะคะ
เนี่ยมันจะขึ้นมาจะจอดขวางไหมไม่เอาผมจะเข้าซอง
อ๋อ เลือกได้ด้วยว่าขวางหรือเข้าซอง
ผมจะเข้าซอง ผมจะจอดตรงนี้ครับผมจะเข้าซอง
จะเข้าซองเป็นสัญลักษณ์
พอเมื่อกี้มันจะมีช่องว่างอยู่เหมือนกับเราไปห้างครับมีช่องจอดอยู่ใช่ไหมฮะบางคนนะขับรถได้แต่เวลาเข้าซองเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยเข้าได้เดี๋ยวไม่ได้
ใช่แต่
อ่า เอาแบบนี้ไหมไม่เอาผมไม่เอา
แบบนี้
นี่เขาจะให้เอาหน้าเข้า
อ๋อ
อ่า
หน้าเข้า อ๋อ เลือกได้ว่าหน้าหรือหลังเข้า
เนี่ยผมจะเอาหลังเข้าโอเค
อ๋อ
ใช้บ่อยๆเดี๋ยวก็ชินครับ
ถอยหลัง
โอเค ถอยหลัง
เลือกได้ว่า
แล้วเข้าเกียร์
เดินหน้าหรือถอยหลังนะคะ
R แล้วคราวนี้ก็ปล่อยมือเลยครับ
ปล่อยมือเลย
ไฟเลี้ยวติดเองนี่นะฮะกดอกนะฮะ
โอ้โห มีการโชว์
ชูมือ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 บังไหม นี่ <laughs> เดี๋ยวจะนึกว่าผมกำลัง
เสียวเหมือนกันนะคะ
โอ้โหสุดยอดครับ
<laughs> ไม่รู้ท่านผู้ชมตื่นเต้นไปกับเราหรือเปล่า
ต้องใช้บ่อยๆใช้บ่อยๆเดี๋ยวก็ชินครับ ต้องไว้ใจเขาครับต้องไว้ใจรถ ไว้ใจระบบของรถนะ
เห็นหน้าจอที่ชัดเจนมากแล้วก็การกะนี่แม่นยำมากนะคะ แม่นยำขนาดไหนเนี่ย โอ้โห หน้ายังเท่ากันเลย
แล้วช่องไฟระหว่างด้านข้างก็เท่ากันด้วยนะคุณชมพูเขาจะกะ
อ๋อ
ได้ดีมากเลย แต่คราวนี้ผมจะออกมั่ง นะถามว่าจะออกซ้ายออกขวา คราวนี้ผมจะออกขวาบ้างออกขวาก็ปรับไปทางขวา
อ๋อ ใช้แผ่นตรงนี้พักได้
ใช่ครับ แล้วผมก็โอเค เสร็จแล้วมันก็จะไปเองเลยนะครับ นี่ฮะออกเองนะฮะเท้าผมไม่ได้ทำอะไรมือไม่ได้ทำอะไรนะฮะ เสร็จแล้วคุณลูกค้าเอ้ยท่านผู้ชมก็ดูดีว่าพอ มันออกมาเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสัญลักษณ์เป็นพวงมาลัยให้เราจับที่พวงมาลัยแล้วก็สามารถออกเดินทางไปได้เลย
ได้ทั้ง
นี่ฮะ โอเคจับมือ
จอดแล้วก็
จับพวงมาลัย โอเคนี่นะฮะ นี่คือระบบช่วยจอดของ Mercedes-Benz นะครับ
ระบบช่วยจอดเนี่ยทำได้ขนาดนี้นะคะ เพราะว่ามี parking sensor นะคะ ลองดูเลยค่ะ คันเกือบรอบคันได้เลย เป็น Parktronic sensor นะคะ หลายจุดมากๆ C220 ดีเซล ปี 2019 รถใหม่มากปีเดียวเอง และยังมีwarranty 0ถึงปีหน้า ปลายปีหน้าเลยนะคะ อีก 1,950,000 เท่านั้นเองนะคะ ยังไงเข้ามาได้
คุณชมพู